โอเคนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมบลีชเทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้วนะทุกคนแหมรอเรือมาซะเยอะจริงๆเลยนะในคลิปนี้โอเคทุกคนวันนี้ก็ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ตัวเกมกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะมาเล่นแล้วก็ทำการสุ่มของกันนิดหน่อยแล้วก็จะมาเป็นคลิปชิลๆสั้นๆนะครับผมก็จะมาสุ่มเล่นๆแล้วเป็นยังไงบ้างโอ้โหทุกคนอย่างที่เห็นเลยนะว่ามันค่อนข้างจะเกลือจริงๆกับตัวผมเนี่ยคือเล่นเกมไหนก็เกลือตลอดนะครับและถามว่าเกมนี้มันปิดไปแล้วไม่ใช่หรอพี่ก็ใช่นะครับผมในส่วนของ Bleach Eternal Soul เนี่ยที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เก่าเนี่ยก็คือปิดไปแล้วอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คืออย่างที่เรารู้ๆกันนะว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยมาให้เราใช้บริการแล้วนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะโหลดมาเล่นกันได้นะครับกับทางค่ายของ เอ็กซ์ เซเว่น Game นะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าต้องโหลดยังไงเนี่ยเอาเป็นว่าฝากคอมเมนต์มาถามนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทำคลิปสอนโหลดให้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะส่วนสำหรับคนที่รู้แล้วเราก็อยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนบ้างทุกคนฝากเม้นต์มาบอกกันด้วยนะครับส่วนตัวเนี่ยสำหรับผมก็คืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่ สี่สิบสอง นะเพราะว่าโหลดมาตอนนั้นเนี่ยก็คือมันแนะนำให้เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ สี่สิบสอง นะผมก็เลยทำการ เข้าเซิร์ฟ สี่สิบสอง ซะเลยนะครับมาจังหวะนี้หลังจากที่สุ่มกาชาปองไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าผมนี่เป็นคนที่ค่อนข้างจะเกลือทุกอย่างเลยนะทุกคนดูสิจังหวะนี้กาชาปองของเราเนี่ยมันก็ออกมาค่อนข้างจะเกลือสุดๆแล้วก็มีอีกไหมอันนี้ผมจะขอไม่สุ่มต่อแล้วนะจังหวะนี้ต่อเป็นตู้ธรรมดาอีกหน่อยเลยก็แล้วกันเนาะอันนี้จะเป็นตู้ที่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรนะเพราะว่ามันเป็นตู้ที่เป็นตัวแบบสุ่มเอาไว้เอาไว้สุ่มเล่นๆแบบแก้เครียดอะไรประมาณนี้นะก็คือตัวของมันเนี่ยก็หาค่อนข้างจะง่ายนะครับในส่วนของตัวสุ่มนะทุกคนมันจะเป็นเหรียญเงินนะนะทุกคนก็หาง่ายๆสุ่มชิวๆนะครับมันไม่ได้มีของดีอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะทุกคนคือมันจะมีแต่เศษเศษตัวละครแล้วก็อาจจะมีตัวกล่องสำหรับค่าลงมือบ้างอะไรเอ่ยประมาณนี้นะครับก็ชิวๆนะตอนนี้ผมก็จะอยู่ที่เลเวลสี่สิบหกนะครับและตอนนี้ก็จะมาทำการเล่นเกมเปิดกุญแจนะครับว่าเราจะได้อะไรโอ้โหรอบแรกไม่ได้อะไรที่มันค่อนข้างจะดีนะทุกคนรอบสองเป็นยังไงบ้างก็คือของธรรมดานะรอบสามเอ้ยทุกคนออกมาเป็นของขวัญใหญ่ซะแล้วดีเลยอ่ะทุกคนดูสิแบบนี้มาจังหวะนี้ไปกันต่อนะครับผมต่อไปเนี่ยก็จะให้เราเลือกของรางวัลใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะผมจะทำการเลือกเป็น เจ้าตัวเพชรม่วงเลยก็แล้วกันหรือว่าเอาเป็นอันนี้ดีทุกคนงั้นเอาเป็นว่า เลือกตัวนี้แล้วกันเนาะทุกคนจะได้เอาไปอัพอิจิโกะของเรานะไอตัวหินนี้มันจำเป็นสำหรับการอัพอิจิโกะคุโรซากิของเรานะก็รอบแรกไม่ได้และรอบสองเฮ้ย อะไรครับเนี่ยแป๊บหนึ่งนะดวงผมมันกลับมาอีกแล้ววะวะนี่มันอะไรกันโอ้โหพูดเต็มไมค์เลยทุกคนจังหวะนี้ดวงของผมมันกลับมาแล้ววะนะทุกคนแล้วก็ดีอะทุกคนดูสิแบบว่าสุ่มนิดเดียวผมก็ได้แล้ววะนะทุกคนจังหวะนี้กำลังจะเกิดเกิดมาไปต่อเฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะอะไรกันเนี่ยทุกคนมันจะดวงดีไปไหนวะตัวผมโอ้โหวันนี้นี่รู้สึกว่าผมทำความดีอะไรไว้ปะเนี่ยทุกคนตอนแรกคือเกลือเป็นพิเศษตอนนี้นี่คือแบบว่าเปิดมาเปิดมานี่ผมได้อย่างนี้นี่มันดีเกินทุกคนโอ้โหแบบนี้นี่เริ่มจะหวานเจี๊ยบกันแล้วนะทุกคนงั้นต่อสิต่อสิผมจะได้อะไรอีกนะทุกคนไม่ได้ไม่เป็นไรนะทุกคนมาต่อได้ไหมเอาไม่ได้ทุกคนเลยอย่าบอกนะว่าโอ้โหทุกคนไม่เป็นไรจังหวะนี้ก็คือดวงผมมันหายไปแล้วนะครับผมก็โอเคทุกคนชิวๆนะครับจังหวะนี้ก็จะทำการดูรับของกันหน่อยนะก็จะมี ข้าวปั้นตรงนี้นะครับหลังข้าวปั้นก็จะเป็นเจ้าตัวอัพอุปกรณ์มันจะเป็นที่อัพอุปกรณ์นะผมจะขอเก็บไว้ก่อนและต่อไปก็จะเป็นกล่องสำหรับของขวัญค่าลงมือจะมีแบบธรรมดาแล้วก็แบบวิเศษนะครับผมเราก็เปิดให้หมดเลยนะทุกคนแล้วก็จะมีตัวอัพอัพตัวละครนะทุกคนไอตัวเมื่อกี้อะนะก็รับรับไปให้หมดนะครับและทีนี้ก็จะมารับรางวัลตรงนี้กันอีกนิดหน่อยนะก็จะมีรางวัลที่ผมเล่นในส่วนของตัว Elite ที่มันเป็นด่านเอาไว้สู้เพื่อปลดล็อกอาวุธนะครับผมก็ประมาณนี้นะต่อไปก็จะมาอัพตัวหินที่ผมบอกนะทุกคนคือมันจะเป็นหินที่เอาไว้ใช้ในการเพิ่มพลังของโคโรซากิอิจิโกะของเรานะครับเราก็ อัพไปเลยนะทุกคนบอกเลยว่าหินนี่มีค่อนข้างจะเยอะอยู่นะแต่ว่าความเยอะของมันก็หมดไปแล้วนะครับเมื่ออยู่ในมือของผมนะทุกคนโอเคทีนี้ก็คือหลังจากที่อัพตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็เหมือนเหมือนว่าไม่ค่อยจะมีอะไรทำแล้วนะทุกคนแต่ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวละครกันก่อนนิดนึงนะว่าจะอัพอะไรดีนะคือตรงสวยฟงเนี่ยผมอัพไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่า ตัวสวยฟงเนี่ยสำหรับช่วงต้นต้นเกมเนี่ยผมบอกแล้วมันค่อนข้างจะจำเป็นมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันมี skill โฮมงกานะทุกคนและสำหรับตอนนี้ผมจะขอทำการอัพโทชิโร่กันนิดนึงนะทุกคนแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอลดกันก่อนนะเพราะว่าตัวหินเนี่ยพอผมกด auto เนี่ยมันจะใช้หินเยอะเกินจำ เยอะเกินความจำเป็นอ่ะนะทุกคนมาเพิ่มอีกหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งโอเคโอเคจังหวะนี้ก็ เท่าเทียมสมดุลนะครับผมคือมันจะกินหินของผมผมไม่ยอมนะทุกคนคือมันนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับสำหรับคนที่เคยเล่นเกมบลีชมาก่อนเนี่ยน่าจะรู้ดีนะทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือหลังจากที่ผมอัพตัวโทชิโร่ไปเนี่ยผมก็จะมาดูตัวอื่นนะครับตัวอื่นคือผมว่าไม่จำเป็นต้องอัพใครอีกแล้วนะคือโอคิทาเกะผมก็จะ เอาออกจากทีมหลักแล้วนะเพราะว่าโอคิทาเกะเนี่ยมันรู้สึกว่าค่อนข้างจะเบาเป็นพิเศษเลยอะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับกับคลิปสั้นๆของเกมบลีชนะ เอาเป็นว่าเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามให้กันด้วยนะครับผม SENSEI GAMING